โอเคนะคนดู วันนี้แล้วก็มาอยู่กับช่อง fromff นั่นเองนะคนดู เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการตั้งค่ายิงหัวยังไงให้มันง่ายขึ้นแล้วก็ละลื่นขึ้นเนาะสำหรับคนที่แบบ ยิงหัวไม่ค่อยติดนะคนดู อ่า ซึ่งจะบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยก็เป็นการตั้งค่าทั้งหมดที่เราเอามาจาก ผู้เล่นที่แบบเล่นใน Android นะคนดู แล้วก็ยิงหัวเวอร์ๆคมๆนะ จะมาเอามาให้ดูเนาะ โอเค ก็ก่อนที่เราจะไปดูคลิปเนี่ย ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคนดู มาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวเกมกันก่อนเนาะ ตัวเกมเนี่ยก็กดไปกดการตั้งค่านะคนดู การตอบสนองเนี่ยก็คือวิธีแรกนะ เราก็ปรับตามใจเราเลยเนาะ แต่ว่าของของเราเนี่ยจะปรับเป็นหนึ่งร้อยหมดเลยนะคนดู ต่อไปจะเป็นการควบคุมนะ ก็คือวิธีที่สองเนาะ กดไปเลยปรับแต่งปุ่มนะ ส่วนปรับแต่งปุ่มตัวนี้เนี่ย คนดูก็ตั้งค่าปุ่มตามที่ตัวเองถนัดเนาะ ไม่ต้องไปตั้งค่าปุ่มตามคนอื่นนะ ถ้าตั้งค่าปุ่มตามคนอื่นเนี่ย มันจะทำให้เราเล่นไม่พลิ้วนะคนดู อ่า ปรับตามตัวเองเนาะ โอเค ส่วนวิธีที่สามนะคนดูก็จะเป็นการแสดงผลกราฟิกตัวนี้เนี่ย ถ้าใครที่เล่นแล้วแหละก็มาปรับเป็นมาตรฐาน frame rate เนี่ยก็เลือกเป็นทั่วไปก็พอแล้วนะคนดู แล้วก็ หรือว่าถ้ายังแรงอีกก็ปรับเป็นราบรื่นได้เลยนะคนดู โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าในตัวเครื่องกันเลยนะคนดู
แรกเราก็ต้องเข้ามาในการตั้งค่าในตัวเครื่องก่อนนะคนดู อ่า แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมาเนาะ เราจะต้องไปทำการเปิดตัวเลือกสำหรับผู้พัฒนาซอฟต์แวร์กันก่อนเนาะ สำหรับใครที่มีแล้วก็โอเคไม่ต้องทำนะ กดคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะคนดู แล้วก็เลื่อนลงมาเนาะ มันจะมีคำว่าข้อมูลซอฟต์แวร์นะ กดเข้าไปเลย อ่า แล้วก็จะเจอคำว่าหมายเลขบิลเนาะ กดจนกว่ามันจะขึ้นว่า คุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วนะคนดู อ่า พอเรากดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็มากดตรงคำว่าระบบเลยเนาะ เลื่อนลงมามันจะมีคำว่าตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะคนดู จะบอกก่อนว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเนาะ ก็พยายามหาเอานะคนดู แต่ว่ามันมีแน่นอนเนาะ กดเข้าไปเลย โอเค แล้วก็ให้เราทำการเลื่อนลงมาเนาะ เลื่อนลงมาเลย มันจะมีคำว่า นี่นะคนดูจะมาเจอกับสามตัวนี้เนาะ ให้เราทำการปิดภาพเคลื่อนไหวไปหมดเลยนะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้โทรศัพท์เราอืดเนาะ ปิดไปเลยนะ มันจะได้เร็วๆเนาะคนดู อ่า อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่สี่นะ ปิดภาพเคลื่อนไหวเนาะ ส่วนขั้นตอนที่ห้านะคนดูจะเป็นความกว้างที่เล็กที่สุดก็คือ ดี พี ไอ นั่นเองนะคนดู เออ ก็ให้เราใส่ ดี พี ไอ ตามที่เราต้องการเลยนะ โอเค ประมาณนี้ ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนที่หกกันเลยเนาะ แบ็กออกไปแล้วก็ให้เรามาดูตรงแว่นขยายตรงนี้นะ ให้เรากดเข้าไปเลยเนาะ แล้วก็เขียนคำว่าตัวชี้นะ
ตัวชี้อ่ามันจะก็จะขึ้นคำว่าตัวชี้เมาส์ขนาดใหญ่ให้เรากดเข้าไปเลยเนาะ โอเคแล้วก็เลื่อนลงมานะคนดูมันจะมีคำว่าการคลิกอัตโนมัติเนี่ยให้เรากดเข้าไปเนาะคือของคนดูเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะตอนแรกๆเนี่ยให้เรามันจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง หรือว่าปิดอันนี้ก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะให้เรามาเลือกเป็นหนึ่งวินาทีนะเนี่ยปรับข้างล่างนี้ให้เป็นหนึ่งวินาทีเนาะโอเคแล้วก็ back ออกไปเลย ต่อไปนะจะเป็นการมาเอาอีกอันหนึ่งนะก็คือขั้นตอนที่เจ็ดนะขั้นตอนสุดท้ายเนาะก็จะเป็นความเร็วของตัวชี้นั่นเองนะกดเข้าไปเลย กดความเร็วของตัวชี้เนาะ อ่ะให้เรามาปรับสุดเลยนะจากของคนปกติมันจะอยู่แบบกลางๆอย่างนี้ใช่ไหม ก็มาปรับสุดเลยนะคนดูแล้วก็กดตกลงไปเลย อ่ะมันก็มีประมาณนี้นะคนดูถ้าสอนแบบไม่เข้าใจเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคนดูรอชมคลิปใหม่ได้เลย